น้องสวัสดีค่ะ เข้าป่ามาหาเห็ดเนาะคือจังที่ลงจากไลฟ์สดมาเนาะอ่ะตอนนี้เข้าป่ามาแล้วเด้อโอ้ยหาเห็ดจ้ะล่ะเมื่อกี้คือเห็นเห็ดไข่ดอกหนึ่งโอ้ยเนาะจะแม่นหากะยากแล้วลงมายังบ่พออีกโอ้ยฝุ่นเบิ่งดอกแห้งๆจ้ะเบิ่งนี่พี่น้องดอกแห้งๆนี่ <laughs> หายากคักดินแห้งเลยนี่ไข่จ้ะพี่น้องสองดอกงามๆเลยนี่เห็ดไข่เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งข้างนี้ดินแห้งๆก็ออกหอมขนาดเห็ดไข่อีกแล้วแมนบ่แมนไข่ดอกกำลังงามเลยอืมดินแห้งๆเนาะค่ะอีกนี่อีกแล้วจ้ะโอ้ยบานเปิงเคืองเลยพี่น้องเอิงเอาอีกดอกอืมดอกงามแม่พี่น้องดอกนี่เห็ดผึ่งอันนี้พี่น้องนี่เห็ดไข่อีกแล้วนี่เห็ดกำลังโผล่เลยขนาดดินแห้งไปเบิ่งกอแดงกอแดงงามๆเลยนี่ฮะมาต่อนี่เห็ดไข่โอ้ยดูไก่นี่นี่บ่อืมดอกใหญ่แฮงพูดได้ต่ออืมมีดอกใหญ่เลยเอาไอ้ดอกนี้ดอกบานจ้าบานเลยโอ้ยมีดอกตูมน้ำนี่นี่กับบานคือกันจ้าอ๋อมีแต่ดอกบานโอ้ยนั่นไปทางปีจอยมีแต่ดอกกำลังงามๆในทางเลยมีแต่ดอกกำลังขึ้นอ่ะเห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเลยนี่อีกโอ้ยดอกใหญ่อีหลีนี่เอาจ้าพี่น้องพอแล้วเด้อหมูแหลกแหกบานเห็ดปวกจิกเนาะกำลังบาน
อืมดอกงามเลยพี่น้อง
งามแข็งๆเนาะไอ้เนาะมา
งามเลย
เนี่ยความว่าไอ้พี่มาทั้งพี่เนาะไอ้เนาะดอกกำลังซูมงาม
อืมงาม
อืม อืมหอมหอมไหมไอ้
บ่ทันได้กินเลยนี่
<laughs> อ่า มาแล้วเนาะอ้ายเนาะ
งามเลย
อ่า มาลุยกันต่อ
อืม
มันเป็นหยัง ดินมันก็แห้งๆดีเนาะอ้ายเนาะ อือหือ
ถือว่าซุ่มกว่าน้องอันนั้น
อบต.สร้างท่อ
ซุ่มกว่าสร้างท่อหลายอยู่ดิ
อ้าย โอเคหมานหมานนี่ล่ะมันหลงเหลือเขาเขาเขาเอานั่นล่ะ นั่นเนาะ
อืม
มีบ่อ้าย
นี่ดิ
เอาเอา ยังบ่เห็น ใบไม้ปกน้องพระจับเห็ดเนาะ โอเค
อืม
มันออกแบบกระจิกกระเจาะง่ายเนาะ
นี่ครับ แม่น
ไป ลุยกันต่อเอานี่นะ เอาไข่จ้ะยาวๆไปเลยนี่ ตุ้มหน่อยมัน ไปไปอีก คุณอีก อึ๊บ นี่ ตอนนี้คืออยู่ดอกเดียวไอ้ โอ้ยเนาะ
หมูอยู่แถวนี้บ่
อืม ป๊าดพี่น้องเบิ่งจ้ะ ถุงยางแหม เฮ็ดก็อยากออกโอ้ นี่ งามบ่เถอะ ใหญ่ๆเลย
จนถึนเลย
อืม ดอกนี้ ดอกนี้สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งจ้ะ อืม นี่ซ่อนอยู่ในใบตอง เฮ้ยตะมุตะมีแห้ง สามดอกอยู่น้ำกันแม่เอ้ย ป๊าดพี่น้องเห็ดไข่ดอกนี้แม่ คือใหญ่เอาแท้ป๊าดเต็มมือเลย สุดยอดเลยค่ะ ดอกแตกๆเลยค่ะพี่น้อง นี่ดอกตูมดอกนึง อีก สุดยอดว่ะล่ะ ละ เห็ดปวกดอกเดียว ฮะขยับมานี่เป็นเห็ดไข่ ดอกใหญ่นี่ ดอกงามแฮง พี่อีกดอกหนึง อึ๊บ โอ้ย ท่านเดี๋ยวเห็ดไปใส่กระตาจ้ะ นี่ บ้านเอาได้บ่น้ออยู่ในหลืบ ค่อยๆ ได้อยู่ ตูม ตูมๆเลยจ้ะ โอ้ยนั่นดอกบานข่อยก็เลยสิหักมาดอกตูม <laughs>